กับสำหรับคนที่ใช้ตัว AirPods นะครับ เวลาเราต้องการที่จะตั้งค่าตัว AirPods นะครับ ให้เราไปที่ตัว Setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่านะครับ โดยไปที่ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆไปที่ AirPods ของเรานะครับ ชื่ออาจจะเปลี่ยนตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปในการเปลี่ยนชื่อนะครับ เมื่อเราเจอหน้านี้เราต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันการตั้งค่า แตะสองครั้งที่ AirPods นะครับปกติระบบก็จะเซต default มาให้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ข้างซ้ายหรือว่าข้างขวานะครับ เช่นข้างซ้ายนะครับ เราเลือกจุดปักนะครับ เวลาเราเล่นวิดีโอต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะแตะสองครั้งเพื่อหยุด แล้วก็แตะสองครั้งเพื่อเล่นต่อนะครับ หรือว่าหากเราเลือกเป็นแท็กถัดไปแต่ก็หน้าปิดหรือว่าเรียก Siri เลือกได้สองข้างนะครับ ซ้ายหรือขวานะครับ มีตัวเลือกฟังก์ชันเหมือนกันเราก็เลือกตามที่เราต้องการแต่ละข้างนะครับ เพื่อความถนัดของแต่ละคนนะครับสำหรับการตั้งค่าเหล่านี้นะครับ ก็สะดวกในการเล่นวิดีโอไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าแอปอื่นที่รองรับการใช้งานนะครับเธอทั่วไปก็จะรองรับอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ใช้งาน AirPods สำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้วก็ทราบกันดีแต่ว่าบางคนอาจจะสนใจอยากซื้อ AirPods มาใช้งานกับ iPhone หรือว่า iPad Macbook นะครับ อาจจะไม่เคยมีมาก่อนก็อยากจะซื้อใช้งานครั้งแรกก็ดูเป็นตัวอย่างว่าเราสามารถจะใช้คำสั่งแตะสองครั้งของแต่ละข้างเพื่อดูฟังก์ชันที่สามารถทำได้ในปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของตัว AirPods Gen สอง นะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเมื่อมีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับ ก็ลองเข้ามาตั้งค่ากันดู หรือว่าดูเป็นตัวอย่างก่อนที่จะซื้อใช้งานนะครับ